สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับทีม Pint0gaming นะคะ แล้วก็นี่เลยสาวๆปิ่นโตสตรีมเมอร์ของเราเนาะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เป็นกลุ่มผู้เล่น Freefire ของเราหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำตัวจากคนริมสุดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ จอห์นวาจาครับ
คนต่อไปเลย
สวัสดีครับ ออสการ์จากปิ่นโตครับ
สวัสดีครับ NEWYEAR ครับ
สวัสดีครับ เคนจากปิ่นโตครับ
สวัสดีค่ะ JASMINniiiz เองค่ะ
สวัสดีค่ะ Wayronica เองค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกเต่าเองครับ
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดเนี่ยก็มาอยู่ในบ้านแคมป์ Pint0gaming เนาะและที่นี่คือที่ไหนเอ่ย
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
เออ เชียงใหม่นึกว่าจะไม่รู้แล้วว่าจังหวัดอะไร แล้ววันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมมาเล่นกันค่ะเพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับคนในทีมทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าหลายคนก็บางคนก็เป็นสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอย่างน้องออสการ์นะคะ Wayronica น้องลูกเต๋าอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมทายคำกันค่ะ เป็นเกมทายคำในเกม Freefire กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะเซียน Freefire กันขนาดไหนเล่นเก่งขนาดนี้นี่จะมีความรู้หรือว่าจำแบบว่าอะไรหลาย ๆ อย่างใน Freefire ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแบ่งทีมกันก่อนนะคะ โดยเราจะแบ่งกันเป็นทีมละ สาม คนเนาะ โดยจะมีน้องจอนนะคะ ออสการ์ NEWYEAR เคน น้องลูกเต๋าแล้วก็ Wayronica ส่วนเดี๋ยวจะจะเป็นพิธีกรในรอบนี้ให้นะคะ เราจะทำการโอน้อยออกแล้วกัน แฟร์ๆโอน้อยออก ไม่มีการนัดแนะกันมาก่อนนะ ไม่มีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตลุกนะคะ แล้วก็ให้น้องๆโอน้อยออกกันเลยแล้วกันค่ะ มา
แต่ว่า
เอานะ
มา
เดี๋ยวพี่นับให้ เดี๋ยวพี่นับให้หนึ่งโอวาน้อยออก เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่
อะไรครับเนี่ย
โอวาน้อยออก โอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใจตรงกันขนาดไหนทุกคน โอวาน้อยออกหนึ่งสองสามเฮ้ยได้แล้วได้แล้วมาสลับสลับไปนั่งข้างกัน เดี๋ยวออสไปนั่งข้างน้องลูกเต๋าปะเมื่อกี้ใครใครคู่ใครบ้างนะ
ไผ่
เมื่อกี้
ผม
ออสเมฆแล้วก็จอนมานี่
กับลูกเต๋าเออ ออสไม่
ต้องจอนต้องมานี่เออ
ส่วนเว
เอาแล้ว
ลูกเต๋า
ก็ย้าย
ลูกเต๋ากัน
มานู่น
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนทีมที่หนึ่งนะคะ
ได้ไหม
line up ก็คือลูกเต๋าค่ะ ออสการ์ และก็ NEWYEAR ค่ะ ทีมที่สองนะคะ เคนค่ะ จอห์น และก็ Wayronica นะคะ ทีมที่จะได้เริ่มก่อน เดี๋ยวเราจะทำการเป่ายิงฉุบแล้วกัน
ส่งตัวแทน
สุ่มส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบกัน
ได้ไหมเอา
เอาคนที่แบบโหดที่สุดอะ
เอาไป เอาไปพี่เมฆ
คน
พี่เคน
จัดการ
อ่ะเคนเคนอยากเป่ามาก
พี่เคน พี่เคนไป
เคนเป่ากับใคร เคนกับเมฆ
ผู้ชกเอาเลย
เอานะ
กำหมัดแล้วน่ะ
พี่จะนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สามอ่ะหนึ่ง สอง สาม
โอ้
ผู้ชนะจะได้ทำการเล่นก่อนนะคะไม่ได้บอกก่อนนะว่าให้เล่นก่อน เดี๋ยวเราให้คนชนะเลือกดีกว่าว่าจะเล่นก่อนหรือเล่นหลังทุกคน
พี่เมฆว่าไง
เล่นก่อนเล่นก่อน
เออเล่นก่อนเล่น
เล่นหลังครับ
เล่นหลัง
คนชนะเล่นหนังนะคะ
เหลี่ยมนะ
โอเคสำหรับทางฝั่งของทีมเคนนะคะ จอนแล้วก็ Wayronica เนี่ยเดี๋ยวจะได้เล่นก่อนเนาะจะให้ส่งตัวแทนเอาคนที่คิดว่ารู้เกี่ยวกับเกม Free Fire เยอะที่สุดให้มานั่งตรงจุดที่จัดนั่งตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้คนที่นั่งตรงเนี้ยเป็นคนตอบส่วนสองคนที่นั่งอยู่ตรงนู้นเนี่ยให้เขาทายคำให้เขาแบบใบ้ใบ้ว่ามันคืออะไรในเกม Free Fire เอออย่างนี้ดีปะเข้าใจไหมอันนี้คือเข้าใจกติกาไหมทุกคนเข้าใจกติกานะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยค่ะมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในเกมแรกกันเลยนะคะทีมของเคนเนี่ยจะเลือกเอาแผนที่อะไรคะระหว่างเกาะสวรรค์กับทะเลทราย
เกาะสวรรค์ครับ
เลือกเกาะสวรรค์กันนะอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายก่อนว่าเดี๋ยวเรานะคะจะโชว์ภาพขึ้นหน้าจอทีวีเนาะแล้วก็ให้จอนกับ Wayronica เนี่ยช่วยกันใบ้อันนี้มันจะเหมือนกับว่าเป็นการคอตำแหน่งกันในทีมก็คือเคนเนี่ยจะสามารถตอบเป็นชื่อเมืองก็ได้หรือชื่อสิ่งปลูกสร้างก็ได้โดยที่ทั้งสองคนนี้ห้ามพูดชื่ออย่างสมมติว่าอ่าเป็นบ้านเนี่ยห้ามตึกก็ห้ามนะคะให้ใบ้ยังไงก็ได้ที่จะให้เคนตอบได้ทั้งสามคนพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวเราจะให้เวลาในการตอบคำถามสามนาทีนะคะมาดูกันว่าทีมนี้จะตอบถูกกี่คำถามกันค่ะจะจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ
มีต้นมะพร้าวอยู่แถวริมน้ำ แล้วก็มี หลังคาที่เป็นเอ่อ หลังคาที่เป็นหญ้า เป็นสิ่งปลูกสร้าง
เกาะ
เกาะอะไร
เกาะแก้ว
ไม่ใช่ เอ
หมู่บ้านริม่น้ำ
อ อ่ะหมู่บ้านริมน้ำเคนตอบ
เอ้ยตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่หมู่บ้านริมน้ำอืม มีต้นมะพร้าวเยอะๆมันมันจะมีแค่ หลังคาหญ้ามีอยู่แค่สองหลัง
ผ่านไปแล้วสี่สิบวินาทีนะคะ
มีอยู่แค่สองหลัง
นึกภาพนึกภาพตามผมล่างขวา
หลังขวา
ของแมปของแมป
ของแบบ
ล่างขวาของแมป
ชิบหายแล้ว
ที่คนชอบลงลงแล้วไม่ได้ของแต่มันก็ยังจะหนีไปตรงนั้นอ่ะ
เหนื่อย
ตรงนั้นมันก็มีเศษ
ถ้าไม่ไหวข้ามได้นะ
ของอยู่อ่ะ
ไม่ไหวข้ามได้นะ
ได้ไหมไม่ไหวบอกค่ะ
อ๋อเคราตัน
ถูกค่ะ
เออดู
ข้อต่อไปค่ะ
อือหือ
ตรงไหนวะ
เอาดีเอาดีไปดิมันโอ้โหนาทีสิบเอ็ดวิแล้วนะ
เอ่อ ข้าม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 
ข้ามค่ะข้าม ที่โหนระหว่างไปอีกที่
สสลิง
ถูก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 
โอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ย
เออ จากเกาะแก้วอ่ะเออ ทางทางลายเราเดินอ่ะเออ ข้ามสะพานเจออะไร
แคมป์ทาว
ไม่ใช่
ตั้ง
ผิดผิด
ตั้งสูง
ตรงที่เราชอบเออ
ค่ะ สามข้อแล้วนะคะ
เฮ้ย นอกจากหอขาวมีอะไรบ้างอะตรงนั้นอะ
มีอะไร
สะพาน
ไม่
ไม่ไม่ไม่
มีอะไรขึ้นมีอะไรขึ้นไป
มีบันไดขึ้นอะ
แล้วก็มีรูยิงสามารถมีรูยิงได้
ป้อม
เออ
ค่ะเหลือเวลาห้าสิบแปดวินาทีนะคะ
อ่าอันนี้อยู่ใกล้กับโฮชิโนะป่ะวะ
อยู่ระหว่างโฮชิโนะกับหอนาฬิกา อ่ารู้ใช่ปะ
โรงงาน
ถูกค่ะ
เออ
อันนี้
เอ่อรอรอโดดตอนรอโดดอ่ะไอไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
เครื่องบิน
เหลือเวลาอีก สามสิบวินาที
อะไรนะอะไรนะเครื่องบิน
ใช่ค่ะถูกค่ะ
เออ
เด็กเด็กชอบไป จันทร์ถึงศุกร์เด็กไปอะไร
เสา
ไม่ จันทร์ถึงศุกร์เด็กไปอะไร จันทร์ถึงศุกร์เด็กไปอะไรเร็วเร็ว
เร็ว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 เวลา
จันทร์ถึงศุกร์เด็กไปอะไร ระหว่างระหว่างหอนาฬิกาจะมีทางเชื่อมเชื่อมไป
เชื่อมเชื่อมกับ
หมดเวลา จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์นักเรียนเอ้ยอะไรนะ
จันทร์ถึงศุกร์นักเรียนไปอะไร
ไปเสา
สรุปนะคะทีมนี้นะคะตอบได้หกคะแนนค่ะ เก่งมาก คือชอบมากเลยอ่ะจันทร์ถึงศุกร์นักเรียนไปไหนนะไปเสา โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ทีมต่อไปกันเลยค่ะทีมต่อไปนะคะก็คือทีมของน้องเมฆนะคะ LOOKTAO แล้วก็ OSCAR นะคะสำหรับทีมนี้เนี่ยจะได้แผนที่ทะเลทรายเพราะว่าเมื่อกี้ทีมเคนอ่ะเขาเลือกเกาะสวรรค์ไปแล้วเออเดี๋ยวเรามาทวนกติกากันก่อนนะคะว่าเราสามารถตอบได้นะคะเป็นชื่อเมืองเป็นชื่อสถานที่เป็นชื่อตึกเนาะแต่ว่าเราห้ามพูดแบบเป็นบ้านเป็นหลังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พยายามใบ้ให้เพื่อนตอบได้มาดูกันว่าทีมนี้จะได้กี่คะแนนเราจะให้เวลาแค่สามนาทีนะคะเพราะว่าเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนแล้วกันว่าทีมเคนเนี่ยตอบถูกไปหกข้อนะ เออทีมเราต้องเอาหน่อยแล้วแต่บอกเลยว่าข้อแรกของเคนนะใช้เวลาหนึ่งนาที เราจะเริ่มกันในสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ
พี่อย่างเงียบสิ พี่
อะไร
จะไว้ว่าอะไรเนี่ย
โอ้ยากอ่ะ
ข้ามได้นะ
ข้ามข้ามก็ได้ข้าม
ครับ
โอ้ขอข้ามเองเลย
เออเป็นหมวดหนึ่งที่อยู่ใน จะบอกยังไงดีคือใน สี่ วี สี่ อ่ะจะเป็นพี่ช่วยหนูหน่อย
ไอ้ที่เราเจอ
ไอ้ที่เราเจอ
แท่นเหรอ
ต่อไปค่ะ
อืม
ที่เราโดดแล้วมันมีที่ซ้อนเยอะๆอ่ะ
พี่อย่างเงียบ
พี่คิดว่ารู้พี่คิดว่ารู้ให้เวลาเพื่อนหน่อยเร็วดิเพื่อน
พี่ ที่ที่มีคนสักการะด้วยอ่ะอืม
พีระมิดเหรอที่ อะไรวะ
ไม่ใช่ในในแบบของไอ้นี่
สถานศักดิ์สิทธิ์
ของ ใช่
ถูกต้องค่ะ
เออ
อืม
โอ้ พี่
พอออกจากสถานศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมแล้วก็ไปทางซ้ายอ่ะ
สภา
ใช่ปะวะ เลยไปอีกเลยสภาไปอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลยสภาไปอีก ข้างๆเลย
ค่ายกักกันเหรอ
ถูกค่ะ
ได้
เฮ้ยคุยกันรู้เรื่องด้วยว่ะ ข้อต่อไปค่ะ
จะไป
อันนี้อันนี้ออกจาก ออกจากสถานศักดิ์สิทธิ์อะ มาข้างหน้า
หาด
ถูกค่ะ
เออ
โอ้กาเก่งว่ะ
เอ้ยอันนี้ได้อยู่
ทหารเวลานอนอ่ะเขาจะเอาอะไรไปกลาง
เต็นท์
เออ
เออถูกนึกว่าจะตอบกลางลม
เอ่อกระดูกสีขาวๆอ่ะ
แมมมอส
ถูกค่ะ
โอ้โห
อันนี้
อืม
เหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีนะคะ
อยู่ระหว่างทางหิมะขึ้นพีกอ่ะ
สีแดงๆอ่ะ
เออ
เอ้ย
จะเป็น
ระหว่าง
ที่ขึ้นไปทางเนินเทพอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะเหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
อะไร เสาไฟเหรอ
ไม่ใช่ เออ รถมันต้องใช้อะไร แบบ อุ้ยจะบอกยังไงดีวะพี่
ถังน้ำมัน
ยี่สิบวินาทีค่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ใช่ใช่แล้วมาแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว มันมันต้องมันต้องเข้าไปแบบอืม ถ้าไปไปมันก็ตรงอ่ะ
สิบวินาทีค่ะ
พี่
อะไรวะ
เจ็ดหก
สีแดงๆอ่ะออส
ห้า
ถังแดงเหรอถังน้ำมัน
สี่
ไม่ใช่
สาม
อะไรวะ
สอง
รถมอเตอร์ไซค์
อะไรวะ
หนึ่งหมดเวลาค่ะ
อะไรวะมันเป็นอะไรอ่ะอ๋อปั๊ม
ขอสรุปคะแนนหน่อยค่ะขอสรุปคะแนนหน่อยสำหรับทีมนี้นะคะตอบถูกไปทั้งหมดหกข้อเหมือนกันค่ะ โอ้โห เฮ้ยถ้าคะแนนเท่ากันอย่างเงี้ยเราจะมาวัดกันตรงไหนดีพี่ในเมื่อทั้งสองทีมนะมีคะแนนเท่ากันเรามีเกมตัดสินกันค่ะโดยเกมนี้นะคะทั้งสองทีมจะต้องแย่งกันตอบค่ะใครตอบไวกว่าจะได้คะแนนในเกมเกมนั้นไปปะเดี๋ยวเรียกเพื่อนๆมากันรอบนี้นะคะจะให้เปลี่ยนคนตอบโดยที่อ่าเดี๋ยวรอบนี้นะคะเราจะให้นั่งรวมกันเนาะจะจะให้ปิดตานะสำหรับคนที่จะเป็นคนตอบเนาะและอีกสองคนไม่ใช่สองคนดิสี่คนใบ้สองคนต้องแย่งกันตอบตัวแทนของทีมให้ส่งมาแต่ต้องไม่ใช่ออสการ์กับเคนละ
พี่
ผู้ชายทีมนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรแล้วจะโยนให้ลูกเต๋ อย่างเดียว
คืออันนี้จะเป็นอะไรคะพี่
ทายคำเหมือนเมื่อกี้เลย อาจจะเป็นภาพรวมๆหรือซ้ำๆแต่ว่าเราจะเน้นความไวในการตอบ
ใช่
เออ เราจะเน้นความไวในการตอบเว้ย
ต้องแย่งกันตอบ
ใช่ต้องแย่งกันตอบ ใครตอบไวกว่าจะได้คะแนนไป มีให้สามลูก ใครได้สองลูกก่อนคนนั้นชนะไปเลย
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
เออ
กล้าเปล่า
พี่เมย์อย่าไปยอม
กลัวเนี่ย
แม่บอกว่าเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ
กล้าเปล่าประสบการณ์อะใครเหนือกว่าก็รอดูเอา
เอ้ยยอมเหรอแม่ยอมเหรอ
ยอม
อะไรวะ
อ่ะทีมนี้ตกลงใครคะ เป็นเมฆเหรอ โอเค งั้นเมฆกับจอนใส่ผ้าปิดตาเลย เราจะมาเริ่มภาพแรกกันค่ะ
เวลา
ของที่ไว้ส่งอ่ะพี่
มันจะมี
ลอยอยู่บนฟ้าเอาไว้ของไว้ส่ง
มันมีของลอยบนฟ้าแล้วจะมีกล่องลง
แกมาทิ้งลงมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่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 
ภาพต่อไปค่ะ เอาแล้วทุกคนมึนหมดเลยค่ะ
คืออะไรอ่ะ ถ่ายเองแท้ๆจำไม่ได้ว่ะ
ถ้าเราถ้าเราจะไปนอนบนเขาอ่ะเราจะเอาอะไรไปด้วย
ในป่าเนาะใช้ใช้อะไร
กองไฟ
ไม่ใช่
เราจะไป
ใช้นอนอะ
เราจะไปนอน
ไอ้ดอก
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ทีมแม่ได้สองคะแนนแล้วนะ แต่ว่าขอดูภาพสุดท้ายก่อนมาวัดกันว่าจะสามศูนย์หรือเปล่า ขอภาพสุดท้ายหน่อยค่ะ
มีน้ำเป็นต้น
ทะเลทรายมีอะไร
ในทะเลทรายใช่
กระบองเพชรอ่ะ
จอนยังตอบได้อยู่ แต่ว่าเราได้ทีมที่ชนะแล้วนะคะ นั่นก็คือทีมของน้องเมฆลูกเต๋าแล้วก็ออสการ์ค่ะ ส่วนทีมผู้แพ้ต้องทำอะไรนะทุกคน
เมื่อกี้พูดอะไรไว้
เราเราต้องเริ่มลงโทษเลยปะเราต้องเริ่มลงโทษเลยนะ
มันมีภาพอะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันก่อนสามภาพสุดท้ายค่ะ อันเนี้ยเต็นท์
อ่าฮะ
เออ เนี่ยบอลลูน เออ คือจอนแบบว่าปิดตาแล้วแบบมึนแบบไปเดี๋ยวเรามาลงโทษเพื่อนๆ คนที่แพ้กันดีกว่าค่ะทุกคน เรามาดูชมหน้าของผู้แพ้กันนะคะ เฮ้ย ออส ออสแพ้ปะกัปตันทีมไอ้จอน และนี่ Wayronica เด็กใหม่ เหมาะกันจริง ๆ ทุกคน เหมาะกันมาก พร้อมวิ่งยัง
พร้อมแล้ว
ไปดูพวกผู้แพ้วิ่งกันดีกว่าทุกคน
ทุกคนเราจะไปวิ่งแล้วนะคะ เราแพ้นะคะ นี่เลยชมหน้าคนพาแพ้
เกินเหลือเกิน
ไปวิ่งสิบรอบ
พี่วิ่งแล้วเนี่ย
วิ่งแล้ว นับรอบให้ด้วย นับรอบให้ด้วย อันนี้หนึ่งรอบ มีแรงแค่นี้ เก็บแรงไว้
วงมันบีบไง
ว่าไงคนแพ้สองรอบอยู่เลย
มันให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาคืนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเกมหน้าเอาคืน
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ใครเป็นคนเลือกบทลงโทษเนี่ย
เลือกเองโดนเองอีกโอ้ยเกิน
เฮ้ยเพิ่งสี่รอบเองนะ
กี่รอบเนี่ย
เพิ่งสี่รอบเองนะ
ทั้งหมดกี่รอบ
สิบรอบ
ไหวครับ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 
หกแล้วพี่หก
ห้า
หกแล้ว รอบเดียวพี่
รอบเดียวเหมือนกันนะเลย ไม่ไหวแล้ว
เราเรายังไม่ครบไม่เหรอเรายังไม่ครบไม่ใช่เหรอ
เหลืออีกสองใช่ไหม
ขาเราสั้น
ก็ขาสั้นนะถือว่าดีออกกำลังกายในรอบสามปีที่ผ่านมา ขาสั้นน่ะ ครบแล้ว เหนื่อยนะคะ
เหนื่อย
จัดเหนื่อยจังเลยพี่โอ้เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ดู แล้ววันนี้นะคะเกมการแข่งของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาทุกคนมาลาแฟนๆหน่อยแล้วฝากติดตามเชียร์พวกเราทีม Pint0gaming ในการแข่งขัน Pro League Season สามนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จุก พี่จุก เสร็จแล้วปะ เสร็จแล้วไอ้สองคนนั้นคือแบบ energy เหลือล้นแต่อีกคนยังเป็นเต่าอยู่เลยอะทุกคน